สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ดาราหนุ่มดังหอบลูกเมียลาเมืองไทย ขอเริ่มต้นใหม่ที่ต่างประเทศ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากฝีมือสำหรับณัฏฐ์ เทพหัสดิน ณ อยุธยา ที่ล่าสุดได้บินลัดฟ้าพาครอบครัวไปยังสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยทางด้านเชน ณัฐวัฒน์ได้ออกมาโพสต์ข้อความอวยพรให้เดินทางปลอดภัย และประสบความสำเร็จในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ก่อนหน้านี้ณัฏฐ์เคยออกมาเปิดเผยถึงแพลนที่จะให้ลูกสาวได้ไปศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกา เนื่องจากภรรยานาน่าธัญญามีสัญชาติอเมริกัน ทำให้ลูกสาวจะได้รับสิทธิ์เรียนฟรี นอกจากนี้ยังมีญาติๆอยู่ที่นั่นหลายคน ส่วนเรื่องงานณัฏฐ์มองว่ายังคงสามารถบินไปกลับได้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ